ล่าสุดออกหมายเรียกสป.สายไหมหรือว่าเสี่ยป่องเปิดเพจให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเสื้อเนี่ยที่ใส่แปดแปดแปดคงไม่ต้องเอ่ยนะผมไม่เอ่ยชื่อเว็บเต็มๆนะฮะแต่เราก็จะรู้กันดีเพราะคุณกันเนี่ยเขาไปยื่นเรื่องให้ทางตำรวจไซเบอร์เนี่ย
ค่ะ
เข้ามาตรวจสอบล่าสุดคุณผู้ชมครับตำรวจไซเบอร์ออกหมายเรียกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยทางด้านของ พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์เนี่ยคุณผู้ชมฮะได้ ออกหมายเรียก
ค่ะ
กำหนดมาก็คือวันที่สามสิบเมษายนนี่เรียบร้อยแล้วข้อหาก็คือโฆษณาชักชวนให้เล่นการพนันออนไลน์อัตราโทษจำคุกเนี่ยคือสองปีปรับไม่เกิน
ค่ะ
สองพัน บาทขณะที่วันนี้คุณผู้ชมครับ ทีมข่าวช่องแปดเนี่ยคือพอได้ทราบเรื่องนี้เราก็ต้องบอกก่อนว่าคือทั้งหมดนี้ผิดถูกโดยศาลตัดสินแต่วันนี้ทันทีที่น้องณัฐวุฒิเดินทางไปที่บ้านคือเมื่อวานนี้ทางญาติๆของเสี่ยเสี่ยป่องใช่ไหม
ค่ะ
เสี่ยป่องตัวเสี่ยป่องเองเนี่ยหายไปเลยแล้วก็ไปเจอวงจรปิดก็คือย้อนวงจรปิดให้ดูหน่อยรถคันสีขาวมารับเห็นบอกอันนี้ยืนยันแล้วนะญาติเขาบอกกับช่องแปดแล้วเสี่ยป่องไม่ได้ไปปอยเปตเสี่ยป่องเนี่ยยังอยู่ในกรุงเทพแล้วก็อยู่ในประเทศไทยเนี่ยแหละวงจรปิดรถที่มารับเนี่ยคือตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เสี่ยป่องเนี่ย ยังคงปลอดภัยแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าได้ไหมครับภาพนี่ให้ดูสักนิดหนึ่งนี่เสี่ยป่องไปอยู่กับเพื่อน
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ย วันนี้ คุณผู้ชมครับทางด้านของผู้สื่อข่าวได้รับข้อมูลมาจากญาติญาติเสี่ยป่องโดยทางฝั่งภรรยาหลวงต้องเรียกแบบนี้ขออนุญาตเปิดภาพขึ้นมาหน่อยได้ไหมที่ครอบครัวเขาส่งมาให้ทางช่องแปด นี่ คือภรรยาหลวงเองเนี่ยเขามีการฝากบอกเสี่ยป่องว่าเมื่อไหร่จะกลับบ้าน โดยทางฝั่งวันนี้ตอนที่เราไปเจอเนี่ย
ค่ะ
ทางผู้สื่อข่าวของเราเองเนี่ยภาพที่ณัฐวุฒิเนี่ยไปที่หน้าบ้าน แล้ววันนี้ทางด้านของครอบครัวภรรยาหลวงเนี่ยเขาส่งภาพนี้มาให้คือต้องบอกก่อนนะมีบางคนเนี่ย
ค่ะ
มีการบอกว่า เออ ช่องแปดไปละมงละอันนี้บอกก่อนนะไม่ได้เป็นละเมิดเลยนะเพราะว่าภาพเปิดภาพเต็มจอเลยฮะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือภาพ
ค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี้ย จริงๆแล้วครอบครัวเสี่ยป่องเป็นคนให้แล้วเขาเรียกผู้สื่อข่าวเข้าไปอ่ะพูดกันตามตรงผมว่าเสี่ยป่องก็ต้องดูอยู่อะ
ค่ะ
เมียหลวงอยากคุยกับเสี่ยป่อง อยากคุยเพราะเมียหลวงเนี่ยบอกว่าเสี่ยป่องหายไปตั้งแต่วันที่รถมารับคือวันที่ยี่สิบเอ็ดถูกไหมฮะ
ค่ะ
คือถามเลยว่าเสี่ยป่องเสี่ยป่องจะเอายังไงกับครอบครัว แต่ภรรยาเสี่ยเขาสวยนะ
สวย
สวยเลยคุณผู้ชมฮะแสดงว่าที่หายไปตอนนี้อยู่บ้านเพื่อนเนี่ยนะ เพื่อนก็ต้องสวยเหมือนกัน เอาบาประเด็นไปไหนฮะ นี่ฮะ กำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าเพราะฉะนั้นที่เราได้มาเนี่ย ไม่ได้อยู่จะไปดึงจากไหนมานะครอบครัวเสี่ยป่องเขาให้แล้วเป็นครอบครัวเมียหลวง
ค่ะ
เขาเลยบอกว่าเสี่ยป่องกลับบ้านหน่อยเขาอยากจะพบอยากจะพูดคุยด้วยถึงแม้วันนี้รู้แล้วว่าเสี่ยป่องเองเนี่ยนะฮะไม่ได้หลบหนีไปไหนล่าสุดเดี๋ยวเปิดภาพภรรยาหลวงเอาไว้ขึ้นมาเต็มจอให้ดูสักนิดหนึ่งและเราเองเนี่ยก็ได้สอบถามไปเป็นที่เรียบร้อย เปิดขึ้นมาเต็มจอคำยืนยันเสี่ยป่องไม่คิดจะหนีนะฮะเสี่ยป่องประกาศว่าพร้อมพบตำรวจ โดยล่าสุดเนี่ยอยากให้ดูโค้ดคำพูดนี้สักนิดหนึ่งเพราะว่าตัวเสี่ยป่องเนี่ยบอกว่าตอนนี้ตัวเองเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
และยังไงต่อเม
บอกว่าตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่ในพื้นที่และพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจถ้ามีการออกหมายเรียกหรือให้ไปพบผมก็จะเข้าไปแสดงความบริสุทธิ์ใจไม่ได้หนีไปไหนนะคะน่า
แป๊บหนึ่งฮะ
ค่ะ
คือข้อมูลเนี้ยทางญาติเป็นคนบอกถูกปะ
บังมัด
เออบังมัดด้วยเพราะว่าคือตอนนี้ทุกคนเนี่ยคุณผู้ชมฮะต้องเล่าเบื้องหลังให้ฟังด้วยนะ
เราโทรไปคุยกับบังมัดค่ะ
เห็นบอกว่าทุกคนจะแห่ไปหาบังมัดกันหมด
อืม
เนื่องจากว่า
ค่ะ
เนื่องจากบังมัดเนี่ยเป็นที่เคารพของทุกคนเนี่ยนะฮะ
สนิทใช่บังมัดเนี่ยเป็นรุ่นพี่
แล้ว
เป็นรุ่นพี่ที่เคยออกมาเตือนแล้วก็ขอให้เสี่ยป่องเนี่ยเลิกโพสต์แล้วก็เลิกออกมาตั้งกระแสในประเด็นของลูกชายนายกเบี้ยวซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเห็นบังมัดเนี่ยเขาก็สนิทสนมมีการถ่ายรูปร่วมกับเสี่ยป่องค่ะแล้วก็มีการออกมาเตือนเสี่ยป่องอยู่
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าไม่ได้คิดหนีไปไหน
ใช่
ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ประเด็นก็คือ เอ่อ การที่ทางด้านของเสี่ยป่องเองเนี่ยคุณผู้ชมครับออกมาโพสต์คือโพสต์ท้าทายกัน
ใช่ก็
เออ
ต้องบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นเลยนะ
จุดเริ่มต้นเลยที่เสี่ยป่องเนี่ยโดนขุดอะแล้วกันเขาไปยื่นตำรวจไซเบอร์เห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยคือเสี่ยป่องเนี่ยเขาเคารพนับถือนายกเบี้ยว
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
เขาก็เลยเหมือนกับว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาก็เลยอยากจะปกป้องนายกเบี้ยวถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ยืนยันว่าเสี่ยป่องไม่มีใครสั่งนะที่โพสต์เนี่ย
อืม ค่ะ
ป่อง
ค่ะ
เขาโพสต์ของเขาเองเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดเดี๋ยวรอเสี่ยป่องต้องปรากฏตัวหรือไม่วันที่สามสิบ
ค่ะ
อ่ะนี่ฮะขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะ น่าสนใจก็คือ วันนี้ ซี เอส ไอ แอล เอ คุณผู้ชมฮะ เขาตั้งคำถาม
อืม
ถึงกรณีบุคคลบุคคลหนึ่งพร้อมกับตลาดล่างนิวส์นะฮะ บุคคลคนนี้ชื่อว่าลัคกี้
ค่ะ
และ แป๊บนะ คุณเอกภพอีกแล้วเหรอ เอ้ย คือต้องบอกก่อนนะคุณเอกภพเนี่ยเขายืนยันว่า คือ ก็ไม่อธิบายแล้วเหนื่อย
<laughs> เขามีห้องเช่า
ไปอยู่ย้อนหลังย้อนทูพอแล้วพอแล้วไม่อธิบายแล้วเหนื่อยคือพี่เอกภพเองเดี๋ยว พี่แถลงข่าวแล้วกันนะฮะผมเหนื่อยจะอธิบายแล้วไปเปิดดู YouTube นะฮะวันก่อนคุณเอกภพชี้แจงเชื่อไม่เชื่อนี่สุดแล้วแต่สังคมแล้วแหละประเด็นคือลัคกี้คือบุคคลคนใหม่อีก
ค่ะ
คืออย่างนี้ มันจะมีภาพหนึ่งอะ เพราะไปเจอว่าคุณลัคกี้ใส่เสื้ออภาพต่อมาเลยครับใส่เสื้อแปดแปดแปด
อืม ค่ะ
แต่ประเด็นก็ต้องให้ความเป็นธรรมเพราะครอบครัวคุณป่องเนี่ยเขายืนยันแล้วว่าไอ้เสื้อเนี่ยเพื่อนเอามาให้ใส่
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขานะผิดถูกเดี๋ยวเราก็ต้องรอฟังป่องไปอธิบายกับตำรวจวันที่สามสิบ
ค่ะ
แต่ตัวละครใหม่คือลัคกี้รายงานข่าวแว่วว่าไม่ได้เรียกเฉพาะแค่เสี่ยป่องนะฮะไอ้เรื่องแปดแปดแปด จะเรียกอีกหนึ่งคนเป็นสองคนนะฮะ เพราะฉะนั้นสองคนเนี่ยวันนี้ ซี เอส ไอ แอล เอ เขาแค่ถามว่าคุณลัคกี้เนี่ยเป็นใครแล้วไปใส่เสื้อแปดแปดแปดเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดเปิดภาพอีกช็อตหนึ่งฮะเป็นช็อตที่ดูเหมือนกับข้างล่างอ่ะมันเป็นตาราง ตารางโต๊ะอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
อืม
นี่ และนอกจากนี้เพจตลาดล่างนิวส์คุณผู้ชมฮะ โอ้ป่องเอ้ย ป่องพากวน ต้องบอกก่อนนะว่ากวนป่องตอนนี้ใจคอไม่สู้ดีแล้วครับเพราะวันนี้ช่องแปดไปคุยกับแหล่งข่าวมาแล้ว คือทุกคนเนี่ยพร้อมให้ความร่วมมือตำรวจหมดแต่ทุกคนเนี่ยวันนี้โมโหป่องมากบอกป่องถ้าพูดแบบภาษาวัยรุ่นเออไม่วัยรุ่นวัยรุ่นลูกผู้ชายมึงไม่น่าไปเปิดกับกันเลยมึงไปเปิดแล้วมึงโดนขุดเนี่ยเพื่อนซวยไอ้โต๊ะเนี่ยคือโต๊ะอะไรแล้วพี่ป่องบอกว่าเล่นแถวนี้จำได้ใช่ไหม ตลาดล่างนิวนี่เก่งนะไปกดติดตามเพจเขาด้วย
ค่ะ
ล่าสุดนะมีภาพคุณลักกี้ที่ถ่ายรูปกับป่องอีกเอาเอาประมวลขึ้นมาเลยนะฮะมีอีกเอาขึ้นมาสักนิดนึง เพราะ หูตลาดล่างนิวไปเจอภาพนี้มาได้ยังไงวะเนี่ย ภาพนี้ไม่เท่าไหร่ภาพต่อมาดิ ที่หน้าจอเว็บอะ ซึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมคุณลักกี้เขาด้วยนะ
อืม
มันจะตัดต่อไม่ตัดต่อเดี๋ยวเราก็รอฟังลักกี้เขาด้วย
ค่ะ
นี่แต่เราต้องขออนุญาตเบอร์นะก็เว็บอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมคงเดาได้อะถูกไหมฮะก็ถ้าเครียดนักกินหญ้าหวานเหมือนผมมันเป็นสรรพคุณดีใช่ไหมมันเป็นของแพงหลังๆเนี่ยคนเอาไปแซวกันโซเชียล
ค่ะ เออ
นึกอะไรไม่ออกกินหญ้าหวานซะบ้างนะนี่ฮะ คุณผู้ชมครับ มันไม่จบเท่านี้สิ ล่าสุดเนี่ยเราไปเจอว่าคุณลักกี้เช็คอิน ไปหาบังมัด
อืม
มีภาพเช็คอินด้วยเราก็เลยเดินทางไปหาบังมัดเลยคุณผู้ชมฮะ เพื่อจะสอบถามว่าบังมัด ลักกี้ทำอะไรกันแน่ เปิดภาพบังมัดหน่อยกับคุณลักกี้ที่ถ่ายรูปคู่กับป่องเอาขึ้นมาเป็นสองจอ บังมัดเปิดใจกับช่องแปด
ค่ะ
บอกป่อง มึงทำเพื่อนซวยจริงๆเนี่ยฮะภาพ ป่องกับลักกี้ ภาพป่องกับลักกี้ครับ แล้วก็บังมัดที่ให้สัมภาษณ์วันนี้ อ่ะบังมัดอธิบายอะไรมั่งเมย์อธิบายหน่อยสิ
บังมัดนะคะได้มีการอธิบายนะคะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทางด้านของคุณลักกี้เนี่ยนะคะเข้ามาพบเมื่อวานนี้ระบายความทุกข์กังวลกลัวถูกโยงแปดแปดแปดแล้วก็ชี้แจงด้วยว่าไม่รู้จักกับเสี่ยเอกเนี่ยนะคะซึ่งทางด้านของบังมัดเนี่ยนะคะบอกว่ากรณีที่เพจ
เออ
ซี เอส ไอ แอล เอ ได้มามีการเปิดเผยเรื่องนี้นะคะแล้วก็ปรากฏว่าทางด้านของคุณลักกี้เนี่ยได้มาปรับทุกข์ทำนองที่บอกว่าผมซวยแล้วพี่ดันไปใส่เสื้อแปดแปดแปดผลทำยังไงดีจากสปสายไหม
ใครปรึกษาใครปรึกษา
ลักกี้มาปรึกษากับบังมัด
อ้าวเอาเปิดภาพลักกี้หน่อยเปิดภาพลักกี้หน่อยที่เมื่อกี้เนี่ยอยู่ตรงโต๊ะสีเขียวๆอ่ะ โต๊ะสีเขียวๆด้วยอ่ามีเอกภพอีกแล้วเอาเหนื่อยแล้วเรื่องเอกภพเอาโต๊ะสีเขียวๆนี่ เอาเรื่องเสื้อก่อน เห็นบอกบังมัดบอกว่าลักกี้เดือดร้อนแล้วตอนนี้ยังไงอะครับเมย์
ใช่ ลักกี้โผล่มาปรึกษาบังมัดเมื่อวานมาปรับทุกข์ทำนองว่า
อ้าว
ผมจะซวยแล้วพี่ดันไปใส่เสื้อแปดแปดแปดผมต้องทำยังไงดีจากสปสายไหมคนเดียวพาทุกคนซวยไปหมด ซึ่งบังมัดก็เลยให้คำปรึกษาคุณลักกี้ไปเบื้องต้นบอกว่าเรื่องมันยังไม่เกิดอย่าเพิ่งตีโพยตีพายอะไรไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวเราก็เดี๋ยวรอรวบรวมข้อมูลไปบอกตำรวจถ้าเกี่ยวตำรวจมาหามึงแน่นอน
<laughs> โทษทีบังมัดนี่คือคำปรึกษาใช่ไหมฮะ
เออใช่
นี่คือคำให้กำลังใจใช่ไหม
ค่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เออ
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวถ้าเกี่ยวตำรวจมาหามึงเอง <laughs> โอ้โหตายแล้วบังมัดอ่ะ
ค่ะ เขาก็บอกว่าเนี่ยทำถูกทำผิดก็ต้องว่าไปตามกระบวนการส่วนตัวก็ไม่รู้หรอกว่าคุณลักกี้เนี่ยเขาไปเกี่ยวข้องกับเว็บออนไลน์มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าสังคมจับตามองแน่นอนจริงๆมันมีอีกคนหนึ่งที่อยู่ในรูปเขาบอกว่าเป็นเสี่ยเอกซึ่งทางด้านของเพจเนี่ย ซี เอส ไอ แอล เอ เขาก็ตั้งคำถามว่าในรูปเนี่ยนอกจากมีคุณลักกี้มีเสี่ยเอกอีกคนหนึ่งหรือเปล่า
แป๊บหนึ่งเสี่ยเอกนี่คือคนไหน
คนที่ถ่ายรูปแปดแปดแปดด้วย
อ๋ออ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาทีละคนเดี๋ยวงงเดี๋ยวงง
แต่ว่าอ่าแต่ว่าใช่
เสี่ยเอกก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นลักกี้หรือเสี่ยเอกที่จะโดนเรียกนั่นแหละเพราะมันมีสามคนถูกไหมที่ยืนเรียงกัน
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
มีป่องเอกลักกี้
ใช่
อ่ะแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้ลักกี้บ่นแล้วว่าป่องเองทำค่าซวยแล้ว
ใช่
แล้วบังมัดเขาแนะนำยังไงต่อหลังจากนั้น
บังมัดก็บอกว่าคือเรื่องนี้เนี่ยการกระทำของสปสายไหมที่กำลังถูกกันจอมพลังยื่นเรื่องตรวจสอบเนี่ยแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับคนที่ไปใส่เสื้อแปดแปดแปดก็ต้องถูกตรวจสอบด้วยเนี่ยตอนนี้ทุกคนได้รับผลกระทบไม่ว่าเป็นธุรกิจหรือขุดคุยเรื่องความสนิทสนมความเกี่ยวพันกับเว็บเว็บพนันจากคนคนเดียวมันบานปลายไปหมดส่วนตัวก็ไม่รู้จะฝากหรือบอกให้ยุติเรื่องนี้ยังไงเพราะมันเกิดขึ้นแล้วค่ะ
นี่
อ๋อรักเขาเป็นเพื่อนกับป๋องใช่ไหม ก็เขา ที่ป๋องบอกอยู่แดนเดียวกันแดนห้าป่ะเออ จังหวะเขาผ่านมาแถวนี้เขาแวะมาซาวน่า เขามาคุยเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับครับบ่นไหมครับมีบ่นอะไร
ก็ เขาบอกมังมังผมจะซวยไปด้วยวะ ผมบอกกูไม่รู้ว่ามึงเหรอมึง
ทำอะไรกัน
อ่าอ่า
เออ
ก็ว่าไปตามเกม
ครับ อย่างนอกจากเมื่อวานนี้ได้มีขอคำปรึกษาอะไรเพิ่มเติมกับบางไหมครับว่าโอ้ผมจะต้องทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็จะมาปรึกษาบอกก็ยังไม่รู้เลยเหตุยังไม่เกิด
อืม
ก็ว่าไปตามเรื่องตามราวใช่ไหม
ครับ
อย่างที่บอกเขาไม่ได้มากลั่นแกล้งนี่เหตุมันเกิดไปแล้ว
อืม
เขาไม่บอกเขาทำแล้วบอกเขาใส่เสื้อไปด้วย
อ๋อ
เขายืนใส่เสื้อไปด้วยแต่แล้วก็ไม่ไปแบบ
อ่าท่านใส่เสื้อ
ไม่รู้เรื่องอะไรของพวกเขาถูกไหมเขาก็มาซาวหน้ามากินข้าวเสร็จเขากลับ
ครับ ครับ
แต่บอกผมไม่สวยว่าใส่ใส่เสื้อถ่ายรูปกับป่องเนี่ย
ครับแล้วอย่างอย่างลัคกี้เองนี่คือโทษทีครับชื่อชื่อเล่นนี่ไม่ได้ชื่อชื่อเอกใช่ไหมเพราะตอนนี้เขาตามหากันชื่อเสี่ยเอกกันอยู่ไม่ไม่ใช่ใช่ไหม
เอ้ยมันผมผมไม่รู้จักรู้จักหลังหลังเพราะเคย ติดอยู่ข้างในของเปรมอย่างเงี้ย
เขาก็เคยด้านใน
ก็น้องๆไม่ให้ความเคารพเรามันออกมาข้างนอกมันเจออะไรมันก็ทักทายมันก็ มาหาเรื่องธรรมดาแต่ใครจะทำอะไรเราก็ไม่สามารถรู้ได้หมดหรอกถูกไหม
ครับ
นี่เพราะฉะนั้นคือบังมัดก็เตือนว่าป่องต้องหยุด
ท้าย
อืม
เงียบๆบ้างใช่ไหมป่องพาซวยไปหมดแล้วเนี่ยนะฮะขอบคุณตลาดล่างนิวส์ด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะและแน่นอนตอนนี้ใครสนิทกับป่องตอนนี้แน่นอนทุกคนรีบหายตัวกันหมดเลยแต่มีคนนึงไม่หายนะฮะเพราะพี่ป่องก็ไปทุกวงการคืออย่างที่บอกก่อนหน้านี้เสี่ยป่องแปดแปดแปดเนี่ยแกไปเปิดค่ายมวยแล้วมีไก่ชนไหนเปิดภาพเสี่ยป่องที่อยู่กับพระเครื่องหน่อยดิฮะเพราะล่าสุดเนี่ยดันมีคนไปโยงว่าเสี่ยป่องไปสนิทกับนัทจตุคามถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นัดแฟนพันธ์แท้จตุคามโดยเบื้องต้นเนี่ยก็เพิ่งรู้ว่าเสี่ยป่องเองเนี่ยก็ชอบดูพระด้วยเหมือนกันนี่ล่าสุดวันนี้เราไปเจอกับคุณนัทธนัทชัยวชิรศักดิ์หรือนัทแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพบอกเลยว่าตัวเองไม่ได้ถึงขั้นสนิทตอนนี้ใครบอกสนิทบ้างอะถูกไหมฮะเอาว่ายังไงบ้าง
คุณนัทบอกว่ารู้จักกันเมื่อสองปีก่อนค่ะทางด้านของเสี่ยป่องแกเอากระเช้ามาสวัสดีปีใหม่ที่ร้านพระเครื่องของคุณนัทแล้วก็เอาพระเครื่องเนี่ยมาคุยมาถามแล้วก็หาความรู้เกี่ยวกับวงการพระเครื่องก็เลยรู้จักกันแล้วก็คุยกันทั่วไปแต่คือเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะว่าไม่รู้จักก็คือรู้จักแล้วก็ออกมายอมรับว่าเสี่ยป่องเสี่ยป่องเนี่ยที่พูดว่าตัวเองเป็นนักพนันมีอาชีพเล่นพนันเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เขายอมรับกับสังคมพูดตรงไปตรงมาก็ดีแล้วแต่เขาบอกว่าที่ตัวเองบอกว่ารู้จักก็คือรู้จักมันก็ไม่เกี่ยวกันแล้วตัวเองก็รู้จักทั้งเสี่ยป่องและคุณกันจอมพลังรู้จักสองฝ่ายเข้าใจว่ามันก็คือเสี่ยป่องเนี่ยออกมาพูดเพื่อปกป้องคนที่เขารักนับถือแต่มันก็ไม่เกี่ยวกันส่วนการพูดการโพสต์ของคุณกันจอมพลังที่เชิญชวนให้คนเนี่ยไปให้เบาะแสข้อมูลเกี่ยวกับบ่อนการพนันในพื้นที่คุณกันก็ทำหน้าที่ของคุณกันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยต่างคนต่างทำหน้าที่ถ้าเสี่ยป่องผิดก็ต้องไปตรวจสอบแค่นั้นเอง
อืม อ่า แต่ยืนยันว่ารู้จักแต่ไม่สนิท
ใช่
ครับมามามาเจอที่เนี่ยที่ร้านในสองครั้งเรื่องพระครับเรื่องพระเครื่องมาดูพระเครื่องมาคือชายไทยอะครับทุกคนก็ชอบ เอ่อวัตถุมงคลที่จะเอาใส่ไว้เพื่อคุ้มครองเพื่อระลึกเพื่อ โชคลาภเพื่ออะไรอย่างเงี้ยครับมาเพราะว่ามีคนแนะนำให้มาเจอผมรู้จักกันแล้วก็ก็น่ารักดีถ้าถามว่าโดยนิสัยเขาที่มาเจอกันนะถ้าผมเป็นเพื่อนเขาผมผมคบเขานะเออตรงอย่าคุณ เออ คือผมก็เป็นคนตรงๆเหมือนเขาอะคุณการเป็นคนดีนะเออคุณการช่วยเหลือสังคมก็ไม่ได้ผิดอะไรดีน่ารักน่ายกย่องจริงๆส่วนเขาจะรักคนที่เขารักแล้วเขาก็ออกตัวมาให้กับคนที่เขารัก ผมก็ว่ามันก็ มันก็เป็นความรู้สึกว่า ผมว่าเขาดีนะ ถ้ามีคนออกตัวให้ผมขนาดนี้นะโอ้ยผมรักเขาตายเลยทุกคนกลัวทัวร์ลง
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นทุกคนกลัวทัวร์ลงหมดก็ว่าอยู่ที่ว่าเสี่ยป่องแหละจะอธิบายยังไงเพราะตอนนี้ถ้าเขาจะผิดก็เรื่องแค่ไปโปรโมทเว็บแต่ว่าจะผิดหรือถูกศาลจะตัดสินล่าสุดวันนี้เสี่ยป่องงานเข้าคุณเอกภพคือเราเองเนี่ยชี้แจงแทนคุณเอกภพเนี่ยไม่ได้เพราะคุณเอกภพเคยให้สัมภาษณ์ช่องแปดผมถึงบอกว่าไปย้อนดู
ใช่ ค่ะ ค่ะ
YouTube ปรากฏ ซี เอส ไอ แอล เอ เขาไม่ยอมนะฮะ <laughs> เขาคงสงสัยว่าพี่เอกภพใส่แบรนด์เนมเยอะเนี่ยเอาเงินมาจากไหน
ค่ะ
คืออันนี้ต้องบอกก่อนคุณเอกภพเนี่ยโหเอาจริงแกก็ชี้แจงนะเฮ้ยบอกพี่มีห้องเช่านะพี่ก็มีตังค์นะอ่ะแต่นี่ฮะแล้วป่องอ่ะทำงานเข้าตลอดเลยอ่ะคุณเอกภพกุชชี่กุชชี่ตัวนี้ตัวละ สองหมื่น
ค่ะ
นะหูนี่
ปาเต๊ะ
ปาเต๊ะสองล้านห้าอ่ะสองล้านสอง โอ้โหนี่ นี่เราเลยเรียกว่าเอกกุชชี่ต่อมาฮะดีอหมื่นเจ็ด แล้วก็กางเกงใช่ไหม
ค่ะ
สามหมื่นแปดเน่ คนก็แต่อย่างนี้คนเป็นเขาเรียกอาจช้าๆนะทีมงาน คนทำห้องเช่าก็ย่อมมีสิทธิ์ไหมอะ
เออเขาก็อาจจะมีเงินของเขา
เออนี่ฮะ นี่เพราะฉะนั้นคุณเอกภพต้องเอารายรายรับรายจ่ายมาจะมาแจงไหมนี่ เก้าพัน อันนี้ไม่เอาต่อมาป่องเอ้ยคือพี่เอกภพคงกุมขมับแล้วแหละบอกอุตส่าห์แจงทุกสื่อแล้วมาอีกแล้ววันนี้นี่อันนี้ หนึ่งหมื่นห้าร้อย และอีกภาพหนึ่ง ซี เอส ไอ แอล เอ เขาไม่ปล่อย Happy Birthday พี่เอก งานนี้ก็เลยยาว
อืม
นี่ฮะ และอีกคนหนึ่งคือพี่อะไรนะ
ก็คือ
ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้วตะโกนบอกมาเลยตะโกนมา
เออ
เสือดุสิตนี่พี่เสือดุสิตจริงๆพี่เสือดุสิตเขาโพสต์นะว่าเขาเป็นเพื่อนกับป่องไม่เป็นไรอันนี้เอาประมาณนี้
อ๋อ ค่ะ ใช่